เฟอร์ยังไม่ไปค่ะ มาลูกค้าต่อขนแกะ
อ่ะ มานี้ก่อนรหัสอะไรเอ่ย MLW10 ปะโอเค
W10 โอเค
MLW10 ค่ะลูกค้าจ๋า
MLW10 จ้าตัวนี้
ฟีดแฟชั่นแนวขนแกะ
ใช่อ่ะลูกค้าดูก่อน
ฟีดแฟชั่นแนวขนแกะเลยแม่ดูไซส์
โอ้
ดูไซส์อย่างเดียว
ดูแบบ
นี่
ดูไซส์ดูสีอย่างเดียว
สีแบบโอ้ my god มาก
ใจอยากจะเอาไปตีฟูให้ดูด้วยนะ
ถ้าตีฟูสวยกว่านี้อีกลูกค้า
สวยมากบอกเลยตัวนี้ลูกค้า
ใช่ ถ้าตีฟูคือใหม่เลยนะบอสเบนเนาะ
จริง
902 มีไหมคะ KWE หมดยัง
902 KWE ตอนนี้ของหมด
หมด ของหมด
จะเข้ามาใหม่100
100 ลูก
แต่ว่ามีลูกค้ารอตัดหมด
ลูกค้ารอจองนะ จะเปิดเร็วๆนี้แหละอีกไม่กี่วัน 2-3 วันนี้จะเปิดจองแล้ว
เมื่อวานลูกค้าบอกว่าพี่ขอเลย50พี่จ่ายเงินเลยบอกว่าไม่พี่รอหน่อยพี่ใจเย็นๆขอหนูเช็คของก่อน ขอหนูเช็คของก่อนพี่
และรอบนี้มาน้อยนะเดือนนี้มาแค่
ใช่
100ทุกทีจะมาแบบเดือนละตู้ลูกค้า
อันนี้สวยมาก 2,900 แม่
ช้าอุ้ย
ใช
ใช่เหรอราคา
2,900 เอง
่
2,900 เองเหรอ
มาเบตั้งราคาผิดไป
2,900 ตั้งผิดปะคะเนี่ย
เนี่ยราคาเทสมันเป็นอย่างเงี้ยแหละน้องถึงชอบไงเวลาแบบเปิดตู้ใหม่ๆอ่ะลูกค้าจ๋าวัดใจลองใจกันไปเลย
อุ้ยอันนี้มิกกี้เมาส์
เนาะ สวยมากคุณนานะคะงานฟีดแฟชั่นลูกค้าจ๋าเน้นทรงขนแกะเทียม
ใช่แล้วค่ะ
ที่จริงทรงเนี้ย หนูว่าไม่รู้ด้วยนะว่าลูกค้าชอบแต่ลูกค้านั่นแหละบอกว่าอยากได้ขนแกะ
มันฟูฟู
นะคะ
อย่างเงี้ยลูกค้า
จัดได้เลยนะลูกค้าจ๋านะ40 กิโลนะคะ
40 โลจ้า
2,900 เดี๋ยวขอรหัส CF ลูกรีวิวเลยลูก
มาเลย
รีวิวมาแล้วน้องวิออ่าง 69
อ๋ออ่าง 69
รีวิวสวยๆสีแบบคลีน
2,900 ราคาดี
อุ้ยสวยมากสวยมาก
ออ่าง 69นะลูกค้า
ลูกใหม่มีไหม
ลูกใหม่มีค่ะยอยักษ์33 ยอยักษ์
ยอยักษ์
โอ
33 ลูกค้าพิมพ์รหั
33 ลูกใหม่
้
ส
ค่ะ
ลูกใหม่มาเรื่อยๆเลย นะคะ
รีวิวอ69ใหม่ยอ 33 โอ้ 69ไปแล้้วอุ้ยขอบคุณพี่อันนบอันอะไรนะอัธพล
อ๋อ 69 ไปแล วค่ะ อาจพี่อรรถพลจ้า
มองไม่เห็นไง พี่อัธพลด้วยเอาทั้งลูกใหม่เอาทั้งลูกรีวิวเลย
สวยมากแม
นะค่ะ
อุ๊ยพี่น้ำหวานสวัสดีค่ะอุ๊ยพี่น้ำหวานสวยมาก
ลูกค้า ได้ไปอ่ะ บางทีอ่ะเวลาจะเอฟของต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ แม่นะอย่าแบบว่า จะเคมาจะอะไรก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนตอนเปิดกระสอบเนาะ
ใช่ลูกค้าถ่ายคลิปไว้
ลูกค้าเอาไปนะเจอไม่สวยหรือสวยถูกใจยังไงแจ้งกลับมาได้นะลูกค้า
ด้วยนะ ลูกใหม่เหลือ9นะคะ
พี่ดารุณีพี่ดารุณีจ๋าเอาเป็นยอยักษ์33แม้ลูกใหม่อันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ60ตัวโดยประมาณนะเพราะว่าน้องมีความหนานิดนึงนะคะอุ้ยพี่น้ำหวานเอาอะไรอ่ะ
พี่น้ำหวาน สวยมาก พี่น้ำหวานเอาลูกใหม่เลยค่ะยอยักษ์ 33
พี่น้ำหวาน วีอ้อนพี่น้ำหวานสิ
พี่น้ำหวานลูกใหม่เหมาไปเลย
พี่น้ำหวานบอกว่ามึงไม่ติดกิฟพี่เขาซื้อให้
เหลือกี่ลูกนะ 9 9 น้ำหวานอีก 9 ลูก
เท่าที่ดูไซส์ดีนะตัวเนี้ยไซส์ใหญ่
สวยมากอรุไซส์มันแบบโอ้ XL นะนี่ลูกค้าหญิงชาย
พี่น้ำหวานอ่ะ พี่น้ำหวานขายได้อ่ะ
จริง
แม่ไหมพรมหนาสวมหัวกับผ่าหน้าเปิดไปแล้วนะเดี๋ยวหนูมา
ไปง่ายมาก
ใช
เปิดช่วงบ่าย่ให้อีกรอบหนึ่ง ช่วงเช้าเปิดไปแล้ว
อันนี้เลิศอันนี้สวย อันนี้สวยมาก
ต่างกับขนนุ่มแบบไหนครับอยากทราบราคา
ขนชุดนอนขนนุ่มเหรอพี่ อันนี้มันเป็น fleece
ชุดนอนขนนุ่มหรือว่ายังไงแม่
ขน fleece ขนแกะนะ
ขนนุ่ม
ขนนุ่มแองโกลาใช่ไหม LW18 แล้วเราไม่เข้าปะ
อันนั้นมันจะเป็นแบบผ้าไหมพรมขนนุ่มๆเป็นขนมิ้งขนปุยๆขนเล็กๆแต่อัน
ขนเล็กๆละเอียด ปุยๆอ่ะ
อันนี้เป็นขนแกะ
เนี้ยมันจะเป็นแบบ
ไม้ซูมให้ลูกค้า
พูดยังไงดีวะ
ขนแกะ
อันนี้มันเหมือนขนมันเป็นขนแกะปลอม
ขนฟีดขนแกะ
ขนแกะปลอมฟาร์มแกะปลอมแต่ว่าอีขนมิงขนนุ่มอ่ะเหมือนขนหมาสั้นตัวหมาขนสั้นๆที่เจ้าของเขาอาบน้ำใหม่ๆนั่น
อันนี้ไม่สกินฟู เออเทียบไม่เห็นภาพ
มันเป็นสนั่นละ นะคะ หนูจะพูดเนี่ยแหละพี่น่าจะเห็นภาพที่สุดแล้ว อันนี้มันเป็นอีแกะเทียมอีขนแกะตัวปลอมแต่นั่นมันเหมือนหมาแมวขนเตียนสั้นอาบน้ำใหม่
แกะเทียม นั่นแหละ
ประมาณนั้น
พี่เขาขำ
ถ้าไม่อาบน้ำใหม่ก็จะมีความสากบ้างเล็กน้อยช่วงแบบน้องผัดขน
เรามี ไอ้ทวิตไหมพรมอยู่ไหนอะ
สวยมาก
ไปไหนแล้วเมื่อกี้
อธิบายให้ลูกค้าเห็นภาพแบบมากมากที่สุดแล้วนี่
จำไม่ได้
เนาะ
นะอธิบายเห็นภาพเนาะ
เฟอร์ครับยึดดำครับโอเค
นี่ เฮ้ยนี่เลิศ
โอเค
พี่น้ำหวานยอยักษ์ 33 เท่ากับ
โอ้ยขอบคุณพี่น้ำหวานพี่น้ำหวาน ยอยักษ์ยอยอ
พิมพ์ยอยักษ์รัวไปหน่อยดึงให้พี่น้ำหวานหน่อยค่ะ ใช
อันไหนห่นักกว่าอันนี้
อันนี้หนักกว่า
อันนี้หนักกว่า
อี แกะหนักกว่าแกะมันตัวใหญ่กว่าหมาแมว
วิสวยอะดูดิ
แกะหนักกว่าจ้ะ
เอาเพิ่มขอบคุณ
มันขนมิ้งมันจะ feel แบบกระต่ายปะ ขนกระต่าย
ใช่ขนกระต่ายนุ่มๆอ่อนๆแบบ
แล้วไม่ขนหมาคน
กระต่าย
นั้น ฟูๆนุ่มๆหน่อย
นะ ตามนี้นะ พี่น้ำหวานมันดูดหรือยังพี่น้ำหวานเอากี่ลูก
งานไหนคะ พี่น้ำหวานรับเพิ่มอีก4 ลูก เวยนี้น่ารักมากเลยเป็นน้องหมี
ดึงยังหนู ดึงเรียบร้อยเนาะ
พี่เนอะไรเนี่ยพี่เน
อุ๊ย
วาดเหรอ
พี่เน
อันนี้ต่อเลยอันนี้ต่อเลย
VAJ พิมพ์ยอยักษ์33เท่ากับ2ให้น้องหน่อยถ้าเอา 2ลูกยอยักษ์ตัวเดียวพอ
ยอยักษ์ 33 ค่ะพี่ ยอยักษ์ตัวเดียว
ยอยักษ์ 33
แม่มีกี่เพ้าด้วยนะ กี่เพ้าเดี๋ยว